รั้วเมตรละ120 บาททำยังไงมาดูกันครับ มีโอกาสมาทำรั้วนะครับ ที่สวนมะพร้าวของเรานะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่า มีต้นทุนทำอย่างไรบ้างนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับก็เราเน้นความประหยัดก็เลยทำเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเน้นความสวยงามก็จะจ้างเขานะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปจ้างเนี่ยก็จะต้นทุนก็จะแพงกว่า พอสมควรเหมือนกันนะครับ อย่างนี้เรา ถ้าไปจ้างก็ตกเมตรละประมาณ 220 บาทได้นะครับ ถ้าเกิดจ้างเหมานะครับ แต่ถ้าเกิดเราทำเองก็จะลดลงไปเกือบครึ่งนะฮะ อย่างรอบนี้นะครับ เราจะล้อมรั้วความยาวประมาณ 200 เมตรนะครับ ก็คือใช้เสารั้วเนี่ย 120 ต้นนะครับ ทั้งหมดก็รวมต้นที่ค้ำด้วยนะครับ ระยะห่างระหว่างต้นต้นละ 2 เมตร ทุกๆ 5 ต้นนะครับ เราจะเทปูน ที่ฐาน 1 ต้นนะครับ และทุกๆ 10 ต้นเราจะมีการเทปูนและค้ำนะครับ เราจะขึงลวดนะครับ ใช้ลวดหนามทั้งหมด5 เส้นนะครับ เป็นลวดหนามอย่างหนานะครับ ซึ่งปกติแล้วถ้าเราไปจ้างเนี่ยเขาจะ ระหว่างต้นเขาจะใช้ความยาวที่ประมาณ2เมตร50นะครับ แต่ของเราเองเนี่ยเราอยากให้ความแข็งแรงเราก็เลยใช้ระหว่างต้นต้นละ 2 เมตรนะครับ ทำรอบนี้นะครับ เราใช้ปูนทั้งหมด 3 กระสอบ หินกับทราย อย่างละ 15 กระสอบ แล้วก็ลวด 15 ม้วนนะครับสำหรับเครื่องมือที่เราใช้เนี่ยเราก็ใช้หลักๆก็คือ มีสายวัดมีเชือกนะครับ เราจะใช้เชือกขึงนำไปก่อนนะครับ แล้วค่อยใช้สายวัดวัดตามนะครับ เพื่อให้แบบมันไม่เบี้ยวนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นอุปกรณ์เช่นช่วยเจาะเนี่ยสำหรับ อุปกรณ์ช่วยเจาะเนี่ยจะทำให้เราเร็วขึ้นนะแบบนี้นะครับแต่สำหรับเพื่อนๆที่จะทำเองเนี่ยจะใช้เครื่องแบบเจาะแบบใช้มือจับก็ได้นะ อันนั้นก็จะเร็วเหมือนกันเพราะเคลื่อนย้ายสะดวกนะครับ แต่เราไม่มีเครื่องแบบนั้นเราก็เลยต้องใช้เครื่องใหญ่นะครับ อันนี้ก็ <laughs> ประหยัดแรงงานเราได้เยอะเลยครับ แต่แค่ข้อเสียของเราคือรูมันใหญ่เกินครับพอรูใหญ่เนี่ยเสาลงไปเนี่ยเราก็ต้องเติมปูนเยอะครับ มันก็จะเปลืองปูนนิดนึง อันนี้จะใช้กับรถไถคันเล็กนะครับ 40 แรงนะฮะจริงๆเรา ใช้กับตัวใหญ่ก็ได้นะแต่เราใช้แค่ตัว 40 แรงนะครับ ตัวดอกสว่านนี้ใหญ่ไปนิดนึงครับ ถ้าเกิดเอาใช้ทำเสารั้วจริงๆใช้แค่ 4 นิ้วก็น่าจะพอครับ แต่ อันนี้เราไว้เผื่อขุดหลุมปลูกกล้วยด้วย เราก็จะใช้เป็น 6 นิ้วไปเลยนะครับ อันนี้คือรายการค่าใช้จ่ายต่างๆ รวมทั้งค่าแรงในการสร้างรั้วความยาว 200 เมตร ระยะห่างระหว่างต้น 2 เมตรนะครับ แล้วก็ขึงลวดหนาม 5 เส้นครับ เป็นลวดหนามยางหนานะครับ ก็ตกต่อเมตรนะครับ อยู่ที่ 111 บาท 50 สตางค์ต่อเมตร ถือว่าถูกมากๆนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับก็คือต้องมีทีมงานที่มีความสามารถด้วยนะครับ ก็คืออันนี้เราให้ทีมงานเราได้ลองฝึกทำนะครับ สวัสดีครับ